ที่จริงแล้วการออกของคุณวันเนี่ยมันมีรอยร้าวมาตั้งแต่ตอนคุณเฉลิมแล้วเนาะ
ครับ
เพราะเมื่อช่วงปลายปีที่ถ้าเมื่อช่วงประมาณช่วงประมาณปลายปีที่แล้วประมาณกันยานะฮะถ้าจำกันได้ตอนโหวตคุณเศรษฐา เป็นนายกตอนคุณนายกตอนคุณเศรษฐาได้เป็นนายกใหม่ๆเนี่ย คุณเฉลิมก็มีประเด็นเรื่องของการไปโหวตเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี เช่นเดียวกัน
ครับ อา
นะครับแล้วก็ส่งผลมาเป็นเอฟเฟกต์ต่อมายังลูกด้วยที่ไปโผล่
ครับ
ในงานของบิ๊กแจ๊สวันนั้นนะฮะในการเลือกนายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสำหรับอาจารย์มันเกินความคาดหมายไหมที่สุดท้ายมันจะจบลงแบบนี้
คือมันก็เกินความคาดหมายนะครับว่าการจบแบบนี้นะครับมันทำให้สัมพันธภาพระหว่างนะครับตระกูลอยู่บำรุงกับพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าคงจะกลับมาเหมือนเดิมยาก
ครับ
นะครับแต่เข้าใจได้นะครับผมมองเรื่องนี้เอาไว้อยู่3ประการ
ครับ
คือประการที่1นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรค เธอก็ต้องแสดงบทบาทภาวะการนำบทบาทภาวะผู้นำ คืออย่างนี้ฮะเวลาพูดถึงผู้นำพรรคเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองไทยไม่ได้เป็นพรรคนะครับแบบมหาชนของมวลชนนะครับที่มันมีความสัมพันธ์แนวราบ
อืม
มันเป็นพรรคแบบอำนาจนิยมนะครับของกลุ่มคนที่มีอำนาจในพรรค นะครับซึ่งทั่วๆไปเราอาจจะเรียกว่ากรรมการบริหารพรรค
ครับ
นะครับและมติบางอย่างของกรรมการบริหารพรรคหรือนะครับผู้มีอำนาจสูงสุดในพรรคเนี่ย เราอาจจะเรียกว่ากฎเหล็กแห่งคณาธิปไตยก็ได้
อืม
ซึ่งกฎเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดความเป็นระเบียบ เพื่อให้สมาชิกพรรคทุกคนอยู่ในกติกาแบบแผน
ครับ
นะครับแล้วในสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยนะครับถึงแม้ว่าจะมีผู้นำเยอะนะฮะ ผมชอบเรียกว่ามีนายกนะครับทำเนียบบ้านนรสิงห์
อืม
นายกทำเนียบบ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
นายกทำเนียบนะครับเพชรบุรีตัดใหม่
<chuckles>
มีผู้มีบารมีสูงแต่ปรากฏว่ามันดูแล้ว
ครับ
เหมือนไม่ค่อยมีเอกภาพ
อืม
แล้วบวกกับสถานการณ์ตอนนี้มันก็ต้องควบคุมบรรดาสสในพรรคให้อยู่ในระเบียบ เนื่องจากบรรดาสสในพรรคส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นบรรดาพวกบ้านใหญ่
อืม
และพวกบ้านใหญ่นี้ก็หูตาไว
ครับ
พอรู้ว่าพรรคอยู่ในกระแสตกต่ำพอรู้ว่าอีกพรรคหนึ่งกระแสโตขึ้นนะครับมีทรัพยากรมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่ควบคุมไม่กำกับเนี่ยมันก็จะสูญเสียภาวะผู้นำ ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องทำอย่างนี้นะครับอย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งสื่อสารนะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาในฐานะพรรคหัวหน้าพรรคก็ควบคุมใครไม่ได้
อืม
อันนี้ก็ต้องเข้าใจคุณอุ๊งอิ๊งนะครับในฐานะบทบาทของหัวหน้าพรรค ในขณะที่มุมหนึ่งที่ผมหลายคนมองว่าจริงๆแล้วคุณโอเคแล้วคุณวัน
ครับ
นะครับเขาไปที่บ้านบิ๊กแจ๊สความสัมพันธ์ส่วนตัวเขามีมานานเขาก็ไปนะครับในวันที่นับคะแนนไม่มีผล
เออ
แต่จริงๆผมไม่ได้มองแบบนั้นครับ คุณวันเป็นคนที่มีความกว้างขวางนะครับวันอยู่บำรุงนอกจากมีแฟนคลับทั่วประเทศ
อืม ครับ
เขามีเพื่อนเป็นนักการเมืองทั่วทั้งประเทศเหมือนกัน
อื
แล้วถามว่าขนาดจังหวัดอื่นยังมีอ่ะ
ม ฮะ
ปทุมอยู่ใกล้กับกรุงเทพแค่นี้จะไม่มีได้ยังไง
อา
ประเด็นของผมนะครับเข้ามั่นใจว่าทางพรรค ปักใจเชื่อว่าคุณวันอาจจะส่งสัญญาณให้เครือข่ายที่เป็นนักการเมือง
ครับ
ในเพื่อนๆของเขาเนี่ยปล่อยเกียร์ว่างไม่ช่วยคุณชาญ
อืม
หรืออาจจะช่วยบิ๊กแจ๊ส มันก็เลยทำให้ผลคะแนนของคุณชาญเนี่ย มันชนะไม่ขาดซึ่งมันก็กระทบกับบารมีทางการเมืองคุณทักษิณด้วยเพราะคุณทักษิณออกไปขนาดนี้ชนะพันเศษเนี่ย
อือฮึ
ในทางการเมืองมันแพ้ถึงแม้ว่าจะชนะแต่ในทางการเมืองมันแพ้และการแพ้เนี่ยมันก็มีความเชื่อว่าเพราะคุณวันด้วยหรือเปล่า
ครับ
ที่ไปส่งสัญญาณให้บรรดาเครือข่าย ของเขาที่อยู่ในปทุมเนี่ย อิกนอใส่เกียร์ว่างกับคุณชาญหรืออาจจะมาสนับสนุนบิ๊กแจ๊สด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวเห็นไหมฮะ
อ๋อคืออย่างนี้คือ
นี่แหละครับ
ครับผมคือ คุณวันเนี่ยได้พูดก่อนหน้านี้ว่าตัวเองก็ไม่ได้เข้าไป ยุ่งวุ่นวายหรือว่าไปช่วยบิ๊กแจ๊สหาเสียงเลยด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะไปโผล่ในวันนั้นซึ่งเป็นวันที่มีการลงคะแนนแล้วผมเข้าใจว่าเวลาที่คุณวันไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแบบท้ายและก่อนจะปิดหีบหรือว่าพอปิดหีบแล้วแน่นอนมันก็ไม่ได้ส่งผลต่ออะไรแล้วแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่มีมาด้วยกันอย่างยาวนานก็คือไปให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ อืมครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในมุมมองอาจารย์มองว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรก่อนหน้านั้น
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับเพราะว่าคือที่บอกว่าบุคลิกภาพของคุณวันเป็นคนเพื่อนเยอะเป็นคนที่เป็นผู้กว้างเป็นคนผู้กว้างขวางอะใจถึงพึ่งได้
อืม ครับ อ่า
แล้วผมว่าระดับจังหวัดอื่นคุณวันรู้จักนักการเมืองเยอะแยะเพื่อนฝูงมากมาย
อือฮึ
นะครับด้วยความสัมพันธ์ใกล้ชิดแบบนี้เพียงแค่ ให้ปล่อยเกียร์ขอให้ช่วยคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลกับอีกฝั่งหนึ่งทันที ถึงแม้ว่าตัวเองไม่ไปโทรศัพท์มีไลน์มีโทรหากันได้อันนี้แหละครับที่ทำให้เพื่อไทยกังวลใจว่าถ้าสถานการณ์ ที่คุมใครไม่ได้แบบนี้แล้วในภาวะที่ ยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อไทยมีความจำเป็นต้องใช้บ้านใหญ่ แล้วถ้าบ้านใหญ่ยังนะครับรู้สึกว่ายังมีใครที่ยังสามารถเข้าไปสื่อสารพูดคุยได้
ครับ
อำนาจไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็จะทำให้ สถานการณ์หรือว่าอนาคตระยะยาวของพรรคก็น่าจะมีปัญหาได้ครับ
อืมอ๋ออาจารย์มองแบบนี้ซึ่ง อย่างนี้ก็แสดงว่า ตัวของคุณวันเอง สำหรับในเขตบางบอนนะฮะถ้าเกิดว่าตระกูลอยู่บำรุงไม่ได้อยู่กับทางพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยมันส่งผลยังไงไหมโอเคถึงแม้ว่าล่าสุดอย่างที่ทราบก็ดีว่าก้าวไกลก็ชนะแลนด์สไลด์ในกรุงเทพนะแต่ในการที่จะกลับมาพอเสียคุณวันไปมันต้องเหนื่อยขึ้นไหมฮะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าคือส่วนหนึ่งนะการที่หลังจากคุณวันลาออกแสดงนะครับลาออกแล้วก็มีแนวโน้มว่าสัปดาห์หน้าจะลาออก
ครับ
แล้วก็ท่าทีที่มัน ลุกลามนะครับไปสู่คุณเฉลิมเนี่ย
อืม
เราเข้าใจได้นะว่าคุณเฉลิมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รักครอบครัวมาก รักลูกชายมากนะครับเราเห็นจากหลายๆกรณี นะครับซึ่งเรื่องนี้ไปกระทบกับคุณเฉลิม
อืม
แล้วมีแนวโน้มว่าคุณเฉลิมเนี่ยนะครับแต่ผมมั่นใจว่าคุณเฉลิมไม่ลาออกแน่และพรรคก็ไม่ขับแน่
ครับ
แต่อนาคตเนี่ยอนาคตถ้าเรามองว่า ตระกูลอยู่บำรุงเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ฝั่งธนเนี่ย
อืม
กลุ่มเหล่านี้นะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรักมีความชื่นชมศรัทธา กับพรรคเพื่อไทยอย่างที่คุณวันนะครับได้แถลงข่าวไป
ครับ
แต่พวกตระกูลบ้านใหญ่โดยธรรมชาติเนี่ยเขามีฐานคะแนนนิยมของเขา
อืม
เขามีฐานเสียงของเขาในประการที่1ประการที่2กลุ่มตระกูลการเมืองบ้านใหญ่เหล่านี้ ก็จะมองโอกาสในความได้เปรียบทางการเมือง เขาจะไม่มองนะครับพรรคที่อยู่ในกระแสตกต่ำเขาจะไม่มองพรรคที่มีแนวโน้มที่จะไม่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ อืม
เราสังเกตได้นะครับคุณกายถ้าดูตอนพรรคพลังประชารัฐตั้งใหม่ๆเห็นไหมฮะบ้านใหญ่เทกันมาหมดเลย
อืม
เพราะบ้านใหญ่เห็นโอกาสระยะสั้น
ครับ
แต่หลังจากพรรคกระแสตกต่ำเนี่ยก็ย้ายเป็นผึ้งแตกรังเลย
อืม
ผมคิดว่าวิธีคิดแบบนี้คือวิธีคิดที่เพื่อไทยกำลังกังวลใจ ไม่ใช่เพียงแค่นะครับบ้านใหญ่อยู่บำรุง
ครับ
แต่มันเป็นทุกบ้านใหญ่ในเพื่อไทยอาจจะมองไปที่พรรคอื่นที่ตอนนี้เขามี ดุลอำนาจเพิ่มขึ้น
ครับ
มีบารมีเพิ่มขึ้นกลุ่มพื้นที่ทางการเมืองได้มากขึ้นคือพูดตรงๆก็คือพรรคภูมิใจไทยอะฮะซึ่งอันนี้มันก็
<chuckles>
มีแนวโน้มนะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่เวลานี้ทั้งคุณวันและเฉลิมนะครับถ้าออกจากพรรค
อืม
เพื่อไทยจริงๆแต่จะไม่เข้าพรรคใดพรรคหนึ่งในเวลานี้แต่จะวิธีคิดจะคิดแบบที่ผมบอกพรรคที่มีโอกาสชนะพรรคที่มีอำนาจพรรคที่มีเงินพรรคที่มีอำนาจการต่อรองสูง
อือฮึ ครับ คือวันนี้เราลองทำโพลขึ้นมานะให้คุณผู้ชมเข้ามาตอบเนี่ยอาจารย์ซึ่งผมก็
ครับ ครับ
คือภูมิใจไทยเนี่ยมาเขาเรียกอยู่ในช้อยหนึ่งแต่ว่าผลโพลอะไรยังไม่ได้ออกนะแต่ว่า ภูมิใจไทยแล้วก็มองไปพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคอื่นๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าดูการขยับในการเลือกตั้งปีที่แล้วของภูมิใจไทยเนี่ย ที่จริงภูมิใจไทยก็พยายามจะขยับในกรุงเทพพอสมควรนะ
อืมใช่ครับ
เอาคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันมา ใช่ไหมซึ่งเคยเป็นอดีตสสในกรุงเทพของประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ ครับ
มาดูแลพื้นที่ในส่วนนี้ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าในเมื่อตอนนี้ทางตัวคุณวันคุณเฉลิม กำลังจะไม่สังกัดพรรคอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
ผมคิดว่าภูมิใจไทยก็ดูน่าจะมาดูจะเข้าวินเป็นอันดับหนึ่งที่หนึ่งไหมฮะอาจารย์ ในการที่จะชิงตัวไป
ใช่ถ้าดูจาก ถ้าดูจากฐานของภูมิใจไทยนี่นะครับ
อืม
ภูมิใจไทยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็ถูกแซวในทางการเมืองเป็นพรรคเซาะกล่าวถูกไหมพรรคต่างจังหวัดพรรคบุรีรัมย์พรรคเขากระโดง
อ่า ครับ
แต่หลังจากการเลือกตั้ง2ครั้งที่แล้วเนี่ย ภูมิใจไทยเริ่มขยับจากการเมืองนะครับเป็นพรรคต่างจังหวัด มาเป็นพรรคที่พยายามจะเสนอนโยบายถูกไหมอย่างเช่นนโยบายกัญชา
ครับ อืม
ที่เรารับรู้กันอย่างกว้างขวาง แต่ฐานของภูมิใจไทยก็คือฐานมาจากบ้านใหญ่
อืม
ฐานจากบ้านใหญ่ซึ่งถ้าดูได้นะครับ ผลการเลือกตั้งสสครั้งที่แล้ว บ้านใหญ่ของภูมิใจไทยนี่นะครับสามารถยึดครองพื้นที่ทางการเมืองได้เยอะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะภาคกลางภาคอีสานแต่เจาะพื้นที่ไปถึงภาคใต้ในหลายๆจังหวัด
ครับ
ทางอันดามันเนี่ยนะครับเกือบทุกจังหวัด
อืม
แสดงว่าเขายังเชื่อมั่นกลไกนะครับแบบบ้านใหญ่
อืม
พอมาการเลือกตั้งปัจจุบันคุณกายดูนะ
ครับ
รอบปัจจุบันก็มาเหมือนเดิม บ้านใหญ่เขาก็ยังมีประสิทธิภาพ พอมาการเลือกตั้งสวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นสวสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
เห็นไหมเราเห็นประสิทธิภาพของเครือข่ายบ้านใหญ่เครือข่ายตระกูลการเมืองของภูมิใจไทยที่มันเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเครือข่ายบ้านใหญ่ของ
ฮะ
เพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าตระกูลอยู่บำรุง
ครับ
เป็นบ้านใหญ่ฝั่งธนเนี่ย ฐานคิดทางการเมืองมันโน้มเอียงไปทางนั้น เพราะว่าถ้าจะไปอยู่พลังประชารัฐก็ขายไม่ได้แน่นอน
อือฮึ
จะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติมันก็พรรคก็ผมคิดว่าระยะยาวก็คงจะต้องลดบทบาท
ครับ
ยิ่งไปอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยยิ่งเป็นไม้เหมือไม้เมากับคุณเฉลิม
อา
เป็นไปไม่ได้
ครับ
นะ